สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นหลวงปู่ทวดกลัดไม้ขีดนะครับเป็นเนื้อโลหะถือได้ว่าเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่หาชมได้ยาก และก็ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ส่วนมากที่หลายๆท่านเล่นหากันก็จะเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อสีดำแต่ชุดนี้จะเป็นเนื้อโลหะนะครับน่าจะอยู่ในกลุ่มสายวังส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์ว่า น่าจะเป็นฝีมือของช่างวังหลวงนะครับ เห็นไหมครับจะมีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นมุม ด้านบนด้านล่างซ้ายขวานะครับก็จะมีการตอกดอกพิกุลเอาไว้อย่างสวยงาม เป็นการตอกที่วางตำแหน่งไว้เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ องค์หลวงปู่ทวดก็จะดูเข้มขลังสวยงามมีมิตินะครับ เป็นเนื้อโลหะหลายๆท่านที่ชื่นชอบใน เนื้อโลหะเงินนะครับหลายๆท่านอาจจะมีสร้อยเงินแหวนเงินกำไลเงินนะครับ แหวนเงินแล้วก็ หลายๆอย่างที่ทำจากเนื้อเงินนะครับ ผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะมองออกนะครับว่าที่เห็นอยู่นี้ใช่เนื้อเงินหรือไม่นะครับ ด้านข้างก็จะมีความหนานะครับ จะมีน้ำหนัก ส่วนด้านหลังของหลวงปู่ทวดก็จะเป็นสถูปนะครับไม่น่าจะเป็นเจดีย์ ถ้าเป็นเจดีย์ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่นี่น่าจะเป็นสถูป ถ้าหากว่าการวิเคราะห์หรือว่าพูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทั้งองค์นะครับเป็นเนื้อเงินทั้งหมดหรือว่าเป็นการชุบเงินนะครับ แต่ดูยังไงก็สีก็เหมือนเงินนะครับ เห็นไหมครับ ที่ด้านในตามซอกมุมต่างๆนะครับก็จะมี สนิมเงินนะครับขึ้นมาให้เห็นเห็นไหมครับ จะออกเป็นสี ส้มสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนื้ออะไรนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดแล้วหลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า หลวงปู่ทวดมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะเนื้อว่าน พิมพ์ทรงไหนๆนะครับหลวงปู่ทวดก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าหลายๆท่านรู้จักดีนะครับ ก็เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ น่าจะเป็นฝีมือของช่างวังหลวงน่าจะอยู่ในกลุ่มสายวัง หลวงปู่ทวดชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่องค์นะครับแล้วผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์ พิมพ์ทรงก็ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่จะแตกต่างที่ขอบด้านข้างหลวงปู่ทวดนะครับจะมีการตอกดอกพิกุลที่ แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างองค์นี้ก็จะตอกเฉพาะมุมด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนองค์นี้ก็จะมีการตอก ทับซ้อนกันนะครับ ทั่วทั้งขอบนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูสวยงามแล้วก็เข้มขลังไปอีก แบบหนึ่ง ส่วนสององค์ด้านบนนะครับ ก็จะตอกลายพิกุล ลายเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นสถูปเช่นเดียวกัน ก็ถือได้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดอีกชุดหนึ่งที่หาชมได้ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาหลวงปู่ทวดชุดนี้นะครับขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ เมื่อดูจากกล้องขยายสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่า เนื้อหลวงปู่ทวดนะครับก็จะมีความเหี่ยวยุบย่นนะครับ เนื้อโลหะใช่ว่าจะไม่มีความเหี่ยวนะครับใช่ว่าจะไม่มีการยุบย่นนะครับด้วยกาลเวลานะครับ ด้วยกาลเวลาที่มีการสร้างร้อยกว่าปีนะครับก็จะมีความเหี่ยวยุบย่นเหมือนที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับจะมีเกณฑ์โลหะให้เห็นจะมี สนิมเงินนะครับ ให้เห็นเช่นเดียวกัน ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูการหล่อที่เป็นธรรมชาติ มีความเหี่ยวยุบย่นเหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ มีหลุมมีบ่อที่เกิดจาก อากาศนะครับ ตอนที่เทลงไปในเบ้าไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้น กล้องให้ได้ชมทุกองค์นะครับ มาชมองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับก็ไม่ต่างกันนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูง เนื้อของหลวงปู่ทวดก็ไม่ต่างกันมีความเหี่ยวยุบย่น มีความเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะให้ดูผ่านๆนะครับ มาชมองค์ที่สาม ก็จะมีความเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ มาชมองค์สุดท้ายองค์ที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีเกณฑ์โลหะ มีสนิมเงินนะครับให้เห็น นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ มีร่องรอยของความเหี่ยวยุบย่น ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็ เป็นดอกพิกุลนะครับที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับที่มีการตอกดอกพิกุลเอาไว้ที่ขอบ ขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนที่เห็นนะครับ นี่คือลวดลายของการตอกดอกพิกุลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมที่ด้านหลังของ องค์หลวงปู่ทวดนะครับ ก็ไม่ต่างจากด้านหน้านะครับ มีความเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบอยากจะเช่าหาไว้บูชานะครับผมแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์ ท่านก็แคปหน้าจอ เอาไว้ได้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบองค์ไหนก็ติดต่อมาได้ หรือว่าจะแอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับยังไม่คมชัดเท่าไหร่ กล้องยังไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ หลวงปู่ทวดนะครับทางด้าน พุทธคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรี ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าหากว่าได้นิมนต์ขึ้นคอนะครับ ก็จะไปไหนมาไหนก็จะมีความอุ่นใจนะครับ ก็เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้หลวงปู่ทวดไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหน ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ จะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวทุกทุกองค์นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากว่า คลิปของผมมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ